โบกมือลาช่องเจ็ดอย่างอิสระ ล่าสุด แบงค์ อาทิตย์ ยันไม่เคยเนรคุณ ถ้ามีโอกาสก็พร้อมกลับไปรับใช้อดีตบ้านเก่าเสมอ อดีตพระเอกหมอชิตยันไม่เคยเนรคุณ ที่ตัดสินใจออกมาเพราะแบงค์ อาทิตย์ ตั้งวิบูลย์พานิช เปิดใจหลังโบกมือลาวิกหมอชิต พร้อมก้าวต่อไป รับงานละครเรื่องใหม่ท้าทายความสามารถทางการแสดง โดยขอมองข้ามเรื่องดราม่า พร้อมเผยว่าเข้าไปสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่ แต่ไม่ได้คุยเรื่องดราม่า ถ้ามีโอกาสก็พร้อมกลับไปรับใช้อดีตบ้านเก่าเสมอ ได้คุยกันอยู่เรื่องนี้ คุยกับคนในช่องก็บอกว่ามันอยู่ตามยุคสมัย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนักแสดงที่เคยออกไปแล้วอาจจะกลับมาเล่นได้ ต้องรอดูเรื่องระยะเวลา แต่สำหรับผมก็ยินดีกลับไปเล่นเสมอเลย ต้องขอบคุณแฟนๆที่ support เรา มีคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจ แต่ผมว่าทุกอย่างมันคุยกันด้วยเหตุผลได้ คนที่ไม่เข้าใจเรา พอเราคุยด้วยเหตุผล ทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายเอง อิสระแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น สั่นสู้ เพราะว่าผมชอบความท้าทายที่จะได้เล่นกับคนเก่งๆ ซึ่งเราอยู่ช่องเจ็ดเราก็เจอคนเก่งๆแล้ว แต่พอเราออกจากช่องปุ๊บ เรามาเจอนักแสดงยอดฝีมือที่เราต้องไปเจออีกในอนาคต ถามว่าอยากชิมลางบทไหน ฝาแฝดก็อยาก ฆาตกรโรคจิตก็อยาก แอล จี บี ที คิว บวกก็อยาก แต่ก็ไม่เชิงซีรีส์วาย หมายถึง character ที่มีความเป็น แอล จี บี ที จะออกทางร้ายหรืออะไรอย่างนี้ ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันไกลตัวเรา ต้องศึกษาตัวละคร อยากเจอหลายๆแบบ แบงค์ อาทิตย์ไม่ซีเรียสโดนด่าฟรี หลังทัวร์ลงโปรโมทละครให้ค่ายอื่น รับสันสู้เป็นนักแสดงอิสระ แบงค์ อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พานิช ที่รถทัวร์มาจอดหน้าบ้าน หลังจากโพสต์โปรโมทละครเรื่องใหม่กับทางช่องอมรินทร์ โดยแบงค์ อาทิตย์ได้ออกมาชี้แจงกับแฟนๆแล้วว่า ตอนนี้ตนเป็นนักแสดงอิสระ หมดสัญญากับทางช่องเจ็ดแล้ว